Gold spot ร่วงทำจุดต่ำสุดใหม่แถว 2,010 ดอลลาร์ ก่อนประกาศตัวเลข CPI เดือนมกราคมในช่วงค่ำวันนี้ หากขยับลดลงอาจดันราคาทองคำ rebound ได้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับโอเราก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ gold spot อาการไม่ค่อยดีเลยครับ ปรับลงไปแถว 2,010 2,011 ดอลลาร์แถวนั้นนะครับ แต่ว่าก็ rebound กลับขึ้นมาได้แถวประมาณ 2,020 ดอลลาร์ คืนนี้ต้องดูว่าจะไปยังไงต่อนะครับ เพราะว่าจะมีการประกาศตัวเลข CPI ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับ ที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสสิริส จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด แล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ มาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน ราคาทองคำแท่ง 90.5 ลดลงไป 50 บาทนะครับ ขายออกอยู่ที่ 34,300 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 34,200 บาท ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,800 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,579 บาท 40 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 35 บาท.86 บาทต่อดอลลาร์นะครับ เงินบาทเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ จากปิดตลาดวันนี้ที่ระดับ 35.86 บาทต่อดอลลาร์ ส่วนวันนี้คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35.80 ถึง 36.05 บาทต่อดอลลาร์ โดยตลาดยังรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามานะครับ ซึ่งคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลข CPI เดือนมกราคมของสหรัฐ หากตัวเลขเงินเฟ้อออกมาสูง ก็จะเป็นปัจจัยกดดันให้ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักนะครับด้านโฮเซงยังมองว่าราคา gold spot อาจปรับตัวลงระยะสั้นนะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่าต่อเนื่อง ทางนี้คาดว่าระยะสั้นราคาทองคำแท่งจะปรับลดลงนะครับ แนะนำกลยุทธ์ Wait and See รอจับจังหวะการเข้าซื้อโดยให้รับแถว 34,200 และก็ 34,150 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 34,400 และก็ 34,450 บาท ไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ ปรับตัวลดลงเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับ ลงมาร่วม 20 ดอลลาร์ ราคาที่ลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่แถว 2010 2012 ดอลลาร์แถวๆนั้นแหละครับ ก่อนจะกลับมาปิดตลาดที่ 2,020 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ราคา gold spot ยังถูกแรงกดดันจากดัชนีดอลลาร์แล้วก็ bond yield ที่พุ่งขึ้นนะครับ หลังมิเชล บอแมนผู้ว่าการเฟดยังส่งสัญญาณไม่รีบลดดอกเบี้ยนะครับ โดยระบุว่ายังไม่มีความจำเป็นที่เฟดจะต้องลดดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้ และก็ชี้ว่ายังมีความเสี่ยงในการต่อสู้กับเงินเฟ้ออยู่นะครับ อย่างไรก็ดีในช่วงท้ายตลาดก็มีแรงช้อนซื้อ buy on dip เข้ามานะครับ เพื่อรอลุ้นตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะประกาศในช่วงค่ำวันนี้นะครับ โดยนักวิเคราะห์คาดว่าดัชนี CPI ทั่วไปรวมหมวดอาหารและก็พลังงานเมื่อเทียบเป็นรายปีจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.9% นะครับชะลอตัวจากเดือนธันวาคมที่ระดับ 3.4% ขณะที่ดัชนี CPI พื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น 3.8% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับชะลอตัวลงจากเดือนธันวาคมที่ 3.9% ถ้าออกมาตามนี้ทั้ง 2 อันนะครับก็อาจจะหนุนราคาทองคำเล็กๆได้นะครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง SCD กมองว่าราคา gold spot เมื่อวานนี้มีการสวิงขึ้นไปที่ 2,027 ดอลลาร์ก่อนจะปรับลงมาแถว 2,011 ถึง 2,020 ดอลลาร์นะครับหลังจากตัวเลข dollar index ปรับตัวขึ้นจาก 103.7 มาโซน 104.1 ถึง 104.3 นะครับทางนี้มีแนวโน้มว่า CPI และ Core CPI ที่จะประกาศคืนนี้น่าจะออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะครับแล้วก็จากกราฟทางเทคนิค dollar index ก็ยังคงเป็นการสะสมพลังเพื่อขึ้นไปนะครับอาจแข็งค่าไปได้มากถึง 104.45 ถึง 105 ในสัปดาห์นี้นะครับขณะที่ราคา gold spot เป็นภาวะ sideway down นะครับอาจลงไปโซน 2020 ถึง 2,006 ดอลลาร์ทางนี้ราคา gold spot ก็ได้ปรับฐานลงมาพอสมควรแล้วนะครับมีแนวโน้มว่าจะสามารถกลับไปยืนเหนือโซน 2020 ถึง 2025 ได้แล้วก็ dollar index อาจจะเห็นการพักฐานระยะสั้นอีกครั้งในสัปดาห์นี้นะครับทางนี้ยังคงต้องติดตามตัวเลข CPI และ Core CPI ที่คาดการณ์ว่าจะออกมาดีตามที่คาดการณ์หรือไม่นะครับโดย SCD Gold ให้รับราคา Gold Spot ที่ 2,010 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,030 แล้วก็ 2,062 ดอลลาร์ด้านออสซิดิสมองว่านักลงทุนจับตารายงานตัวเลข CPI ในคืนนี้นะครับหากออกมาชะลอตัวลงตามที่คาดการณ์แล้วก็มีแนวโน้มจะเข้าสู่เป้าหมาย 2% ของเฟดอาจทำให้นักลงทุนมั่นใจต่อคาดการณ์ว่าเฟดยังมีแนวโน้มจะลดดอกเบี้ยในปีนี้นะครับแล้วก็อาจจะดันให้ราคา gold spot พลิกกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งในทางกลับกันหากตัวเลข CPI กลับไม่ลดลงตามคาดและก็แกว่งตัวสูงขึ้นเฟดอาจตรึงดอกเบี้ยยาวนานต่อไปนะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวจะกดดันราคาทองคำต่ออีกครั้งหนึ่งโดยออสซิลิสให้รับราคา gold spot ที่ 2,010 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,030 แล้วก็ 2,045 ดอลลาร์ขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าราคา gold spot เมื่อวานนี้ได้สร้างจุดต่ำสุดใหม่เป็นการยืนยันแนวโน้มขาลงในระยะสั้นนะครับจึงมีโอกาสลงไปทดสอบแนวรับสำคัญที่ 2,000 ดอลลาร์ในคืนนี้อย่างไรก็ตามแนวโน้มหลักยังคงเป็นการเคลื่อนที่ออกด้านข้างนะครับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงพิจารณารอซื้อที่แนวรับเลยครับแล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาเข้าใกล้แนวต้านนะครับตัดขาดทุนหากหลุด 2,000 ดอลลาร์โดย ARR Gold Trading ให้แนวรับราคา Gold Spot ที่ 2,010 2,005 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,030 2,040 แล้วก็ 2,050 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันที่ 2,010 แล้วก็ 2,015 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,027 แล้วก็ 2,032 ดอลลาร์และนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกวันนี้นะครับช่วงบ่ายคุยกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion นะครับมาดูกันว่าแนวโน้มทิศทางราคาทองคำก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลข CPI คืนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างและเราจะวางแผนกันอย่างไรกันดีเดี๋ยวติดตามในช่วงบ่ายๆนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่ GoldAround หยิบยกมานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทางต่างๆนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานในการหาข้อมูลมาฝากกันเป็นประจำทุกวันขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ